ปกติก็ตื่นเช้าอยู่แล้วแหละ ใช่ว่าไม่มีเพื่อนนะ ก็นี่ไง ท้องฟ้ากับพระจันทร์เมฆหมอก ที่มันเคลื่อนตัวอยู่นี่ไง มันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยล่ะ พอตั้งกล้อง ไทม์แลปเอาไว้ ถูกใจมากๆ เส้นทาง ที่ขับไปเนี่ยนะ ก็จะเป็นทางไปเชสเตอร์ แต่ก่อนจะเข้าไปในเชสเตอร์มันจะต้องผ่าน TK MAX มันเป็นร้านแบบว่า ขายของพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า อะไรเงี้ย คือเป็นของพวก ทุกแบรนด์เลยว่าได้นะ แบบว่าเขาจะส่งมาที่นี่ก็ไม่ทุกไซส์หรอก ไซส์ M ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าก็ไม่มีทุกไซส์ ก็ต้องดูเอา ว่าเรา แต่ถ้าไม่มีไซส์นี้เราเอาไซส์ใหญ่ขึ้น อย่างเงี้ยได้หรือเปล่า ราคาก็ไม่แพงนะ อันนี้ทำเป็นภาพ slow motion ให้ดู เพราะว่า จะได้เห็นบรรยากาศถนน แล้วก็ดูต้นไม้สิ ใบไม้ไม่มีเลย แล้วก็ดู สองข้างทาง คือถ้าขับโดยไม่ slow motion ให้เห็นเนี่ย ก็จะไม่เห็น บรรยากาศช้าๆอะไรเงี้ย ดูสิ มันเหมือนภาพเขียนสีน้ำมันน่ะ มันสวยนะ แล้ววันนี้ฟ้ามันเปิดเพราะว่ามันมีสีฟ้า ปกติแล้วถ้าฝนตกนี่นะ ฝนมันจะมืด อึมครึมอะ แล้วมันทำให้ใจมันหดหู่ แล้วก็ วันนี้ อยากจะ ไป เปิดหูเปิดตาน่ะ ข้างนอกซะหน่อย แต่ก็ แล้วก็ใส่หน้ากากระมัดระวังตัว ให้ปลอดภัยนะ ก็ ที่นี่เขาจะขับรถทาง พวงมาลัยทางขวามือเหมือนกับเมืองไทยนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องง่ายหน่อย สำหรับการขับขี่อะไรเงี้ย วันนี้เชสเตอร์นะ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ เขาบอกว่าล็อกดาวน์ 2 อาทิตย์ แล้วทีนี้ได้ข่าวใหม่ มีคนบอก ไม่ได้ดูข่าวเท่าไหร่หรอก ดูแต่ข่าวเมืองไทย มันก็บอกว่าวันนี้นะ 6 โมงเย็นนะ เขาจะล็อกดาวน์เลยนะ ถ้าไปช็อปก็ไปเลย ก็เลยตัดสินใจ รีบเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ไงมาถึงแล้ว นี่จอดรถข้างหน้าเลย จอดฟรี วันนี้จะพาไปข้างในนะ เดี๋ยว6 โมงก็ล็อกดาวน์ร้านก็จะไม่เปิดแล้วล่ะ ร้านอะไรก่อน มันก็เป็นพวก ห่อ เครื่องสำอางนะสาวๆ ลิปสติก มาสคาร่า ชอบอันไหนจ๊ะ นี่ก็เป็นกางเกงตัวละ800ลดแล้วนะ แล้วก็เป็นกระเป๋าเดินทางจะเอ๋เจอแล้ว เป็นโซนรองเท้าผ้าใบ สวยไหม มีไซส์ ทุกอย่างลดราคาหมด แต่ไซส์อาจจะไม่มีตามนั้นนะ เพราะเขาส่งมาแบบมันสต็อกมันมีเท่าที่เห็นไง อุ้ยดีไซน์สวยนะ เงาเงาแวบๆเลยอะ เห็นไหม อุ้ยดูคู่นี้ดิ200 กว่าบาทเอง 300พวก Adidas Sportswear นี่กางเกง เข็มขัด หลายยี่ห้อ เห็นไหม กระเป๋าคาดเอว เป็นหมวก
กระเป๋าน่ะแทบจะล้น <chuckles>
นี่คือเป็นกระเป๋าสตางค์
ก็ว่าได้ อืม เบียดเสียด
อันนี้เป็นโทนแนวสีดำ กระเป๋าสะพายข้างเล็กๆ แบ็คแพ็คเนี่ย นี่ก็มี นี่แนวโทนสีแดง เห็นไหม นี่ก็ขึ้นมานะ
ลิฟต์เขาก็ไม่ให้ใช้ ฉันต้อง
เป็นชั้นบน
ถือตะกร้าเข็นของขึ้นมา
ชั้นบนก็จะเป็นพวกเครื่องครัว
แม่ มันน่าจริงๆ
เครื่องครัว กระทะ สวยๆ ราคาไม่แพง ขายดอกไม้ปลอมด้วย น่ารักเชียว ดูสิ ต้นกล้วยไม้ มีพรม อยู่ทางขวา ดูดอกไม้ด้านนี้สวยๆ เหมือนจตุจักรเลยอะนึกถึงจตุจักรประเทศไทย สวยด้วย ดูบรรยากาศข้างล่าง อุ้ยเจอกระติกน้ำน่ารักจัง เวลาเดินทางใส่กาแฟ เย็น ใส่ชาเย็น สีสวย ชอบ แล้วตรงโน้นก็จะเป็นมีด นี่แล้วนี่ก็กระทงกระทะ ตั้งแต่ 200-300 สวยอะ อันนี้ก็มุมของแม่บ้าน แม่บ้านชอบทำ แต่แม่บ้านไม่ชอบล้าง <laughs> มันก็น่ารัก เป็นผู้หญิงก็ชอบดูแบบนี้แหละ ถูกใจแม่บ้าน พอมันซื้อเยอะแล้วก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหน ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเอากระเป๋ากับผ้าพันคอมาใส่ในรถเข็น เพราะว่าขี้เกียจสะพาย แล้วมีที่คว่ำจานด้วย ดีอ่ะ มันมีรูด้วยเนี่ย ใส่ไปในซิงค์ นั่นรูก็ออกตรงนี้ มีที่ใส่มีดด้วยดี มาจากไหนเนี่ย โอ้ยมาจากญี่ปุ่น อันนี้แนวนี้เป็นพวกไม้กวาดนี่ไง ไม้กวาดที่ร้านต่างๆนี่ ของจุกจิกจุกจิกแม่บ้านชอบใจ นี่ ได้มาแล้วมีอันนี้ <laughs> อันนี้แล้วก็แบบกระทะ ไม่รู้จะซื้ออะไร อันนี้เป็นโซนเด็กผู้หญิง เห็นตัวนี้ ไซส์ 12 นี่ของเด็กนะ ก็น่ารักดีนะ ใส่ได้ ตัวละเท่าไหร่เอ่ย 200 กว่าบาท ลดแล้ว เป็นโซนเด็กนะ มาดูโซนเด็กมั่ง เสื้อกันหนาวเด็กๆ ทั้งหลาย แล้วก็มีพวกเลกกิ้ง ตัวประมาณ 400 อยู่บ้านช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าหยุดงาน จะเริ่มงานก็วันที่ 4 เดือนหน้า มาเดินเล่น ดูโน่นดูนี่จะได้สบายใจ นี่ของเด็กน่ารักจัง แต่ว่าไม่เอาแล้วลูก มีคนเดียวก็ โอ้โห เหมือนอะไรดี มีคนเดียวพอแล้วแล้วกัน นี่เด็กผู้หญิง เฮ้ย น่ารักอะ เอี่ยมเนี่ย ตายตาย ดูสิ เฮ้ย เห็นแล้วน่าอุ้มเลยอะ เด็กคนเนี้ย เด็กผู้หญิงน่ารัก มีกางเกงในเด็กด้วย DKNY แหม ดูสิ ถุงเท้า เด็กๆน้อย น่ารักเชียว เดี๋ยวก็จะกลับแล้วแหละ ดูบรรยากาศข้างล่าง มันก็ เอ้ย กว้างอยู่เหมือนกันนะ นี่ก็แนวแบบพวกแต่งบ้าน ประดับประดาเคาน์เตอร์ ก็สวยดีเนาะ นึกถึงจตุจักรจังเลย จตุจักรของเยอะ จตุจักรน่ะ จตุจักรถึงแม้ว่าจะร้อนน่ะ แต่ก็มีลมเย็นสบาย ต่อไปนี้ไม่กลัวร้อนแล้ว เพราะว่ากลัวความหนาวอย่างเดียว พอใส่เสื้อผ้าแล้วมันอึดอัด เอ้ย กลับบ้านแล้ว สรุปวันนี้ได้ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำ นี่ไง กระทะ แล้วก็ที่วางของแบบแยกได้ พอแล้ว กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ บาย นี่แวะมาเชสเตอร์หน่อยนึง นี่ฝนเพิ่งหยุดนะ ฝนเพิ่งหยุด จะไปดู สินค้าเขาลดมีพวกซาร่าอะไรเงี้ย แต่ว่าร้านเบียร์มันจะปิดนะ เนี่ยร้านเนี่ย เขาเรียกร้านเบียร์ปิดหมด ออฟฟิศก็ปิดนะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับซื้อขายบ้าน ใครจะซื้อบ้านก็มาติดต่ออะไรที่นี่แบบนี้แหละ ดูนี่ ฝนตกวันนี้ แล้ววันนี้สว่างช้าด้วยสว่างตั้ง 8:30 เนี่ยกว่าจะสว่างน่ะ เฮ้ยแต่ร้านนี้ปิดแล้วซาร่าจะปิดไหมเนี่ยอุตส่าห์มาแล้ว เดินมาถึงซาร่าแล้ว แต่ว่าต้องต่อคิว ต่อคิวยาวเลย ก็มาถึงซาร่าแล้ว มีกางเกง jumper ก็สวยดีนะ แล้วก็มีแจ็คเก็ต ตัวนี้สวย นี่ลดราคา อันนี้นายซาร่า สวยไหมตัวนี้ มันจะมีราคาบอก อันนี้ 1,200 อันนี้400หมดเลย อันนี้800นี่รองเท้าลดเหลือ200กว่าบาท อันนี้เล็กๆ120บาท นี่เป็นกางเกงชุดชั้นใน เห็นไหม Should be dancing, yeah, dancing, yeah. นี่ได้มาแล้ว นี่ เห็นไหม สวย แล้วก็กางเกงตัวนี้ นี่สวยนะ นี่เหลือ 400 อ่ะ 400 ซาร่าที่นี่ถูกนะ เวลาลดน่ะ ถูกกว่าเมืองไทยเยอะเลย นู่น คิวยาวไปนู่นเลย นี่เดินมาสุดหลังร้านแล้ว อ๋อ แบตเตอรี่หมดนั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ลาไปก่อน แล้วก็ค่อยทำใหม่ ค่อยทำวิดีโอใหม่ เพราะว่าวันนี้เขาล็อกดาวน์6 โมง ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้าน บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาบ๊ายบายตรงนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คิดถึงนะ